สวัสดีครับแฟนทุกคนนะครับผมเช่นเคยเป็นประจำทุกวันนะครับกับเจ๊ดำอัพข่าวจะมาอัปเดตข่าวคราววงการลูกหนังโลกนะสั้นๆกระชับฉับไวได้ใจความรู้เรื่องไปเลยในหนึ่งคลิปตรงนี้ก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์ติดตามมันไว้ Toon United featuring กับเจ๊ดำทุกวันนะเอาวันนี้มาอัปเดตอาการบาดเจ็บของกองหน้าค่าตัวแพงดาวรุ่งวัย ยี่สิบ ปีทีมชาติเดนมาร์กของแมนยูไนเต็ดอย่างราสมุส ฮอยลุนกันหน่อยก็แล้วกันย้ายจากอตาลันตามานะค่าตัว เจ็ดสิบสอง ล้านปอนด์รวม add-on ทุกอย่างแล้วแต่ยังไม่ลงเล่นให้ยูไนเต็ดสักนัดเลยเพราะมีอาการบาดเจ็บที่หลังรบกวนติดต่อมาจากที่อตาลันตานั่นเองนะโดยล่าสุดเอริกเทนฮากกุนซือหัวสวยให้สัมภาษณ์กับสื่อก่อนเกมคืนนี้ที่จะต้องเปิดบ้านเจอกับฟอเรสต์ตอนสามทุ่มเนี่ยนักข่าวก็ถามเลยว่าฮอยลุนเนี่ยพร้อมลงสนามหรือยังนะเทนฮากก็ตอบว่าอืมเขายังไม่พร้อมนะไม่ใช่สำหรับเกมนี้กับฟอเรสต์เนี่ยไม่น่าใช่แล้ววันนี้เขาเพิ่งมาร่วมลงซ้อมกับทีมชุดใหญ่ของเราเป็นครั้งแรกหมายความว่ากว่าจะซ้อมเต็มทีม full option full training ก็คือสัปดาห์หน้าดังนั้นเนี่ยเขาเข้าใกล้การที่จะมีชื่ออยู่ในทีมชุดใหญ่ของเราแล้วนะแต่ว่าตอนนี้เขายังไม่พร้อมนั่นแปลว่าอะไรเกมคืนนี้เจอฟอเรสต์ไม่มีราสมุส ฮอยลุนก็ต้องใช้เดอะมุ่งมาคัสแรชฟอร์ดยืนหน้าเป้าต่อไปส่วนอนาคตของฮอยลุนที่จะลงสนามประเดิมให้กับแมนยูไนเต็ดก็ต้องเป็นสัปดาห์หน้านะจ๊ะที่จะเจอกับอาร์เซนอลนั่นเองในวันเสาร์ที่สามกันยายนนั่นเองนะเอารอดูแล้วกันนะไม่มีฮอยลุนก็ต้องใช้แรชฟอร์ดอันโตนี่ซานโชการ์นาโชพวกนี้ทนไปก่อนแล้วกันสำหรับราสมุส ฮอยลุนมีอาการบาดเจ็บหลังรบกวนอยู่นั่นเองนะอ้าวอัปเดตอาการบาดเจ็บแบบนี้หลายคนถามเจ๊ดำมาว่าเมื่อไหร่จะได้เล่นสัญญาว่าจะเป็นอาร์เซนอลในสัปดาห์ถัดไปนั่นคือคำพูดจากเอริกเทนฮากนั่นเองนะจ๊ะและนี่ก็จะดำอัพข่าวในวันนี้นะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ติดตามไว้ทุกช่องทางของเรา Toon United featuring กับเจ๊ดำทุกวันนะพรุ่งนี้มาอัพข่าวกันใหม่วันนี้ไปแล้วสวัสดีครับ